วันนี้เราจะมาขจัดคราบเหลืองจากน้ำนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ เป็นคราบเหลืองจากน้ำนะคะ น้ำน้ำที่คาท่อนะคะ เวลาปล่อยมาแล้วมันจะมีคราบขี้ดินนะคะ คราบขี้ดินแดงๆ เราจะมองไม่เห็น พอซักขึ้นมามันก็จะเกิดคราบแบบนี้ขึ้นนะคะ เราจะใช้นะคะ ผงฟอกอ๊อกซีเจนฉลากสีม่วงร่วมกับน้ำยาซักผ้านะคะ ส่วนผสมนะคะ น้ำยาซักผ้าหนึ่งส่วนใส่ผ่านน้ำลงไปเลยนะคะ ตีน้ำยาให้เข้ากัน แล้วก็ผงฉลากสีม่วงสักครึ่งช้อนนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็แช่ผ้าทิ้งไว้ สีหมองด้วยนะคะ ลูกค้าหมองจากคราบน้ำเนี่ยนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าจะหลุดออกไหมนะคะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบเหลืองจากน้ำนะคะ น้ำสนิม น้ำบ่อ น้ำบาดาลนะคะ ลูกค้า น้ำที่คาท่อนะคะ ไหลมาแล้วมีขี้ฝุ่นขี้ดินเกาะติดผ้า แล้วก็ทำให้ผ้าสีหมอง แล้วเป็นคราบดินคราบสีเหลืองๆนะคะ หลุดออกไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใช้น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับผงฟอกอ๊อกซีเจนฉลากสีม่วงนะคะ ลูกค้า แช่ซักขจัดคราบเหลืองจากน้ำนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ